สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Babysitter สอง Killer Queen โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรก ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับเพื่อความเข้าใจ และสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดเรื่องต่อมาจากภาคแรกที่โคบอกกับพ่อแม่ว่าเขาไม่ต้องการพี่เลี้ยงอีกต่อไปแล้ว เวลาก็ผ่านไปอีกสองปีนะครับ ตอนนี้โคก็ขึ้นมัธยมปีที่ห้า แต่เขาก็ยังคงฝันร้ายถึงประสบการณ์เฉียดตายอยู่บ่อยๆ การเผชิญหน้ากับความตายห้าครั้งมันก็ยังไม่แย่เท่าโรงเรียนมัธยม ตลอดสองปีที่ผ่านมาไม่มีใครเชื่อเหตุการณ์ของโคเลยนะครับ เพราะบีพี่เลี้ยงของเขาไม่ทิ้งหลักฐานไว้เลยสักนิด เจ๊แกเก็บงานเนียนจัด มันเลยทำให้ทุกคนคิดว่าโคกุเรื่องทุกอย่างขึ้นมา และพวกเขาก็คิดว่าโคเป็นบ้าโคต้องเข้าปรึกษากับหมอเดวิสหรือพยาบาลเดซี่ในภาคที่แล้ว ซึ่งเขาเป็นทั้งจิตแพทย์และพยาบาลของโรงเรียนนี้ เขาก็ให้คำปรึกษาโคว่าโคต้องอึบสักทีเขาถึงจะลืมเรื่องทุกอย่าง เสร็จแล้วเขาก็ฉีดยาให้โคอีกรอบ เหตุการณ์มันจะกลับเอาหนังภาคแรกมาเล่นใหม่เลยนะครับ โคมันก็ยังคงเป็นโคเหมือนเดิม ส่วนเมลานี่ที่เคยจูบกับเขา เธอกลับเห็นเขาเป็นแค่เพื่อนสนิทเท่านั้น แถมยังไปคบกับพี่บึกจิมมี่ซะอีก และไอ้จิมมี่มันก็มีริ้วล้อสองคนนะครับ คือดิเอโก้กับบูมบูมวันนี้ในห้องเรียนของโคก็มีเด็กใหม่มาเรียนด้วย โดยเธอมีชื่อว่าฟีบี้แอดเวล ซึ่งฟีบี้ก็คือน้อง wednesday นั่นเอง พอมาถึงเธอก็ปากแซบก่อนเลยนะครับ เพราะเพิ่งออกจากสถานพินิจ แถมยังประกาศกับทุกคนอีกว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ ทุกคนก็ได้ยินข่าวลือมานะครับว่าฟีบี้เธอฆ่าพ่อแม่ตัวเอง แต่มันก็เป็นแค่ข่าวลือนะ โคก็ยังคงต้องกินยาตามที่พ่อแม่เขาบอก และเขาก็บังเอิญไปเห็นว่าพ่อแม่จะส่งเขาไปที่สถาบันจิตเวช โคจึงรีบมาบอกกับเมลานี่ซึ่งเป็นคนเดียวที่เชื่อว่าเขาไม่ได้บ้าและทั้งสองก็ตกลงจะหนีไปทะเลสาบด้วยกัน เมลานี่ก็แอบเอารถของพ่อออกมาด้วยนะครับ แต่ทันใดนั้นพวกของไอ้จิมมี่ก็ขึ้นรถมาด้วย พ่อแม่ที่รู้ว่าโคโดดเรียน เขาก็มาที่บ้านของฮวนพ่อของเมลานี่ทันที เพราะทั้งสองรู้ว่าพวกเขาโดดเรียนไปด้วยกัน ฮวนก็ไม่ได้ดูเดือดร้อนอะไรเลยนะครับที่ลูกสาวของเขาโดดเรียน แต่กลับโมโหที่รถสุดห่วงของเขาหายไปด้วย ในขณะที่คนอื่นกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามัน โคก็เห็นว่าฟีบี้ลงมาจากรถบรรทุกและขี่เจ็ตสกีออกไปคนเดียวแถมที่ทะเลสาบแห่งนี้มันก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะครับ โคก็ยืนลังเลอยู่สักพักเลยนะ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจโยนกระปุกยาทิ้ง และก็ออกไปสนุกกับเมลานี่ ทางด้านของพ่อแม่ก็แจ้งตำรวจนะครับว่าลูกของเขาหายไป แต่ไอ้ตำรวจมันดันจะหวังฟันแม่ของโคซะอย่างนั้น ตกกลางคืนโคก็อยู่บนเรือกับพวกเมลานี่ พวกเขาก็เล่นเกมเปิดไพ่คู่ โดยโคกับเมลานี่ก็บังเอิญเปิดได้เป็นคู่แรก ทั้งสองจึงได้เข้าไปในตู้เสื้อผ้ากันสองคนเป็นเวลาสองนาที โดยสองนาทีนี้พวกเขาจะทำอะไรก็ได้นะครับ เมลานี่ก็ไม่รอช้าทำการจูบโคอย่างดูดดื่ม แต่พอออกมาดิเอโก้กับจิมมี่ก็ถามเรื่องลัทธิฆ่ากับโค มันทำให้เขาอึดอัดอย่างมาก เมลานี่ก็สั่งทั้งสองให้หุบปาก แต่เธอก็ดันหลุดเรื่องตำราปีศาจออกมาทั้งที่โคไม่เคยเล่าให้เธอฟังเลยสักครั้ง โคก็บี้ถามเมลานี่นะครับจนเธอยอมรับออกมาว่าเธอได้ลงชื่อในตำรานั้นแล้ว และเธอก็เป็นหนึ่งในลัทธิด้วย จากนั้นเมลานี่ก็ใช้ตะขอแหลมเชือดคอไก่บูบูมทันที โคที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูอีกแล้วเนี่ย เมลานี่ได้ทำข้อตกลงกับปีศาจนะครับ และเธอก็ต้องการทำพิธีผสมเลือดผู้เสียสละและเลือดของผู้บริสุทธิ์เพื่อให้คำอธิษฐานของเธอเป็นจริง ซึ่งสิ่งที่เธอต้องการก็แค่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ จากเป็นอินฟลูแต่ต้องลงทุนฆ่าคนนี่มันคุ้มไหมเนี่ยอีหนู ผู้สมรู้ร่วมคิดก็มีดิเอโก้กับจิมมี่นะครับ แต่มันผิดแผนไปหน่อยนะครับ เมลานี่ต้องการให้โคกินยาดื่มไวน์แล้วก็หลับไป แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เมลานี่ต้องมาเอาเลือดโคและฆ่าเขาทิ้งซะ พอโครู้แบบนั้นเขาก็พยายามหนี แต่ในขณะนั้นเองแม็กซ์ จอห์นและเอลิสันก็โผล่เข้ามา มันยิ่งทำให้โคสติแตกมากขึ้นนะครับ เพราะเขาเห็นว่าทั้งสามตายไปแล้ว เมลานี่บอกพวกเขาว่าจะต้องให้โคยังมีชีวิตอยู่เพื่อทำพิธีต่อ เสร็จแล้วค่อยฆ่าทิ้ง จากนั้นซอนย่าก็เดินเข้ามาพร้อมกับถาดคุกกี้ โคที่ได้โอกาสก็หยิบตะขอขึ้นมาขู่พวกเขา ตอนที่ทั้งหมดจะจับโคมัดเอาไว้ ฟีบี้ก็เปิดประตูเข้ามาอีกคน โคคิดว่าฟีบี้เป็นพวกเดียวกับเมลานี่ แต่เธอก็แค่มาหาน้ำมันเท่านั้น เพราะเจตสกีเธอน้ำมันหมด แต่พอฟีบี้เห็นศพของบูมบูม เธอก็ขอตัวออกไปอย่างเนียนๆ จากนั้นโคก็เขวี้ยงตะขอกระแทกหน้าเอลิสัน และเขาก็วิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าของเรือ จากนั้นก็สไลด์ลงมาซ้อนเจ็ตสกีของฟีบี้พอดี โคก็บอกให้ฟีบี้รีบบิดออกไปซะ แต่พวกเขาก็โดนแม็กซ์ยิงฉมวกใส่ถังน้ำมันจนรั่ว ทั้งคู่ก็ขับไปจอดอีกฝั่งของโขดหิน และโคก็เล่าเรื่องเมื่อสองปีก่อนให้ฟีบี้ฟัง ฟีบี้ก็เชื่อเขานะครับเพราะเธอเพิ่งเห็นศพของบูมบูมกับตา โคบอกว่าพวกเขาต้องอยู่รอดให้ถึงพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าพวกนั้นมีเวลาทำพิธีก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แต่ในขณะนั้นเอง มันก็มีไฟลามตามรอยน้ำมันที่รั่วนะครับ ซึ่งเป็นฝีมือของเมลานี่ มันทำให้เจ็ตสกีของพวกเขาระเบิดเสียหาย ฟีบี้เลยตัดสินใจจะแยกหนีไปคนเดียว แต่โคก็บอกว่าต้องอยู่รวมกันไว้ แต่ถึงอย่างนั้นฟีบี้ก็เดินออกไปอยู่ดี เธอก็เดินมาจนเจอลีลอยที่นั่งก่อไฟอยู่คนเดียว ฟีบี้ก็ขอให้ลีลอยขับรถไปส่งเธอในเมือง เขาก็ยินดีจะช่วยนะครับ แต่หลอกให้เธอนั่งรอเมียเขาที่ออกไปหาฟืนก่อน ฟีบี้ก็นั่งรออยู่สักพักแล้วถามว่าเมื่อไหร่เมียเขาจะกลับมา ลีลอยก็บอกว่าไม่กลับมาหรอกเพราะเธอออกไปสิบปีแล้ว จากนั้นมันก็เริ่มลวนลามฟีบี้ แต่โคที่ตามเธอมาก็แอบผูกเชือกรองเท้าของลีลอยเข้าด้วยกัน และเขาก็พาฟีบี้หนีไปที่รถของเขา แต่ก่อนจะออกรถซอนย่าก็โผล่มาพร้อมกับปืนไฟ เธอก็ยิงปืนไฟเผาไอลีลอยไปก่อนเลยคนแรก จากนั้นก็หันมายิงใส่รถ โคเลยตัดสินใจขับชนซอนย่าไปแบบเต็มตีน แถมยังถอยทับอีกรอบ แต่ซอนย่าก็ยังลุกขึ้นมาได้นะครับ ถึกจัด โคจึงพุ่งใส่เธออีกครั้ง แต่ซอนย่าก็เกาะหน้ารถเอาไว้ จากนั้นรถก็พุ่งชนหินทำให้ surfboard บนหลังคารถไหลมาตัดคอซอนย่าไปหวันคาที่อีกรอบ เมลานี่และคนอื่นที่ตามมาก็เห็นว่าซอนย่าไปหวันไปที่เรียบร้อย โคกับฟีบี้ก็นอนแอบอยู่ใต้ท้องรถทันใดนั้นมันก็มีงูหางกระดิ่งเลื้อยเข้ามาในกางเกงของเขา แม็กซ์ที่คิดว่าพวกเมลานี่เป็นแค่เด็กน้อย ทั้งสองกลุ่มจึงเริ่มทะเลาะกัน เมลานี่เลยเสนอให้แบ่งกลุ่มออก แล้วมาดูว่ากลุ่มไหนจะจับตัวโคได้ก่อนกัน งูที่กำลังจะฉกโค ฟีบี้ก็ขวาคอมันไว้ได้ เมลานี่ก็ได้ยินเสียงมาจากรถนะครับ เธอเลยสั่งให้จิมมี่กับดิเอโก้ไปดู ฟีบี้ก็เอาตัวรอดโดยการโยนงูออกมาดักพวกเขาไว้ ทั้งสองที่ตกใจก็โดนเมลานี่ดุไปหนึ่งดอก พอพวกนั้นไปกันหมดแล้วทั้งคู่จึงออกจากใต้ท้องรถมาได้ ฟีบี้ก็นำโคไปยังกระท่อมกลางป่าท้ายทะเลสาบ ที่ที่ก่อนหน้านี้เธอกำลังจะไปแต่น้ำมันหมดก่อน ทั้งคู่คิดว่าจะไปซ่อนที่นั่นจนถึงเช้า ทางด้านกลุ่มของแม็กซ์เขาและจอห์นก็จะออกไปดูอีกฝั่ง ปล่อยให้เอลิสันนั่งเฝ้าอยู่อีกด้านของโขดหิน ฟีบี้และโคที่กำลังหยุดพัก เธอก็ขอโทษโคนะครับที่ทิ้งเขาเอาไว้ และขอบคุณที่โคกลับมาช่วยเธอ ก่อนที่เธอจะเฉลยว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้ท้อง แต่ที่เธอพูดแบบนั้นเพราะไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเธอ และทั้งคู่ก็ออกเดินทางกันต่อ ในขณะที่พวกเขาวิ่งข้ามโขดหิน เอลิสันก็เหลือบไปเห็นพอดีนะครับ กระท่อมที่ฟีบี้กำลังพาโคไปก็เป็นกระท่อมของครอบครัวเธอที่ไม่มีใครอยู่นานแล้ว ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินคุยกันไป กระต่ายที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ถูกยิงกระจุยโดยเอลิสัน และเธอก็ยิงกวางที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย โคก็หลอกล่อเอลิสันโดยการหลอกชมเธออีกรอบนะครับ และดูแล้วเธอจะบ้ายอเอาเรื่อง พอได้โอกาสทั้งคู่ก็รีบหนี แต่เอลิสันก็ยิงซ้ำ โชคดีที่กระสุนลูกนั้นไปไปชิ่งหินและเด้งกลับมาโดนนมเธออีกรอบ มันเป็นข้างเดียวกับที่โดนในภาคแรกเป๊ะ เอลิสันก็วิ่งตามทั้งคู่ไป แต่หัวของเธอก็ดันไปติดกับร่องหินนะครับ โคและฟีบี้ที่เห็นแบบนั้น ทั้งสองก็ดึงขาเธอลงมาจนหัวของเธอขาดออกจากตัว จากนั้นหินก้อนใหญ่ก็ตกมาซ้ำศพ เอลิสันไปหวัน แม็กซ์ก็โผล่เข้ามาพร้อมกับขวานและไล่จามทั้งคู่ ฟีบี้ก็หยิบปืนของเอลิสันขึ้นมาแต่กระสุนมันหมด โคเลยใช้ส้นสูงของเอลิสันปักเข้าที่กลางหลังของแม็กซ์ ในขณะที่ทั้งสองกำลังหนี ฟีบี้ก็วิ่งกลับไปเอากระเป๋าเป้ของเธอจนเกือบโดนแม็กซ์จามเข้าให้ แต่โคก็เตะฟรีคิกไปที่หำน้อยของไอ้แม็กซ์แบบเต็มตีน ทั้งสองก็วิ่งมาจนเจอเรือที่จอดอยู่ที่ท่า แต่เรือมันต้องสตาร์ทด้วยรหัสนะครับ พวกเขาก็พยายามใส่รหัสจนเจ้าของเรือเดินมา แม็กที่ตามมามันก็ใช้มีดกระซวกเจ้าของเรือไปหวั่นคาที่ จากนั้นมันก็พล่ามเรื่องชื่อของเรือที่ชื่อว่าเจนนี่ มันบอกว่าเหมือนชื่อเพลงสมัยก่อนที่มันชอบฟัง พอโคกับฟีบี้ได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็รู้รหัสทันทีเลยนะครับ เพราะในเนื้อเพลงมันมีเบอร์ของเจนนี่อยู่ด้วย และทั้งสองก็กดเบอร์นั้นเป็นรหัสจนสามารถสตาร์ทเรือติด แต่แม็กซ์มันก็กระโดดเกาะเรือยางไว้ได้ ฟีบี้ที่เห็นแบบนั้นเลยบอกให้โคจอดเรือซะ และเธอก็ใช้สเปรย์ปาร์ตี้ฉีดใส่หน้าแม็กซ์พร้อมกับจุดไฟเผานะครับจนไอ้แม็กซ์ตกน้ำ จากนั้นโคก็สตาร์ทเรือ มันทำให้ใบพัดหั่นขาและใบหน้าของแม็กซ์เละ ไปหวันอีกหนึ่ง จอห์นก็ทำได้แค่ยืนดูภาพสยองอยู่บนท่าเรือ เมลานี่ที่เดินตามมาก็เถียงกับจิมมี่และเดียโก้เล็กน้อย ทั้งสองมันเลยตัดสินใจจะเทงานนี้ แต่จู่ๆพวกมันก็ระเบิดไปเฉยๆ ไปหวันคู่ เมลานี่ก็คิดแผนสองออกนะครับ โดยการโทรหาพ่อของโคให้มารับ เธอบอกว่าโคอยู่กับเธอที่ริมทะเลสาบ และเขาดื่มหนักไปหน่อยขอให้พ่อมารับกลับบ้าน โคกับฟีบี้ก็มาถึงกระท่อมจนได้ แต่โคก็บอกว่าเขาปวดฉี่มาก ฟีบี้เลยให้เขาฉี่ใส่แจกันแล้วเธอจะหันหลัง แต่เธอก็ดันหันกลับไปแกล้งโคนะครับจนโดนฉี่ปาดหน้าไปหนึ่งดอก จากนั้นทั้งคู่ก็ลงไปยังโพรงกระต่ายห้องลับของฟีบี้ ซึ่งด้านในมาดูน่ารักขัดกับบุคลิกสุดๆ เมลานี่กับจอห์นก็ตามหาเรือทั้งสองจนพบ และเมลานี่ก็ส่ง location ให้พ่อของโคจากโทรศัพท์ดาวเทียมของเธอ และเธอก็บอกว่าแผนของเราคือการรอให้พ่อของโคมาถึง ทางด้านฟีบี้เธอก็หยิบบันนี่ตุ๊กตาตัวโปรดของเธอออกมา เธอบอกว่ามันหายไปตอนที่เธอหกขวบ แต่จู่ๆมันก็โผล่มาที่ตู้ล็อกเกอร์พร้อมกับกุญแจของบ้านหลังนี้ และมีคำทำนายเขียนมาด้วยว่ามันจะจบคืนนี้ โคก็เปิดเพลงที่เขาชอบนะครับ ซึ่งบังเอิญเป็นเพลงที่ฟีบี้ชอบเหมือนกัน และด้วยสถานการณ์และบรรยากาศ ทั้งสองก็ spark รักและจุ๊บกันในที่สุด พ่อของโคและเมลานี่ก็มาถึง เมลานี่ก็หลอกให้ทั้งสองขึ้นไปกับจอห์น เธอบอกว่าโคเห็นเธอเป็นปีศาจ เธอไม่อยากเข้าไปทำให้เขาแตกตื่น ฟีบี้ก็เล่าให้โคฟังว่าตอนที่พ่อแม่ตายเธออยู่ในรถที่ชนพวกเขา ทุกอย่างมันเป็นเพียงเพราะเธออยากหาบันนี่ที่เธอทำหาย แต่มันดันทำให้ทั้งคู่ต้องตาย โคก็เข้าใจความเจ็บปวดของฟีบี้นะครับ ที่เธอคิดว่าเธอเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของตัวเอง แต่ทันใดนั้นเองพ่อก็มาตะโกนเรียกให้โคกลับบ้าน ฟีบี้ก็ห้ามไม่ให้เขาออกไปนะครับ เพราะเธอคิดว่าเป็นแผนของเมลานี่ โคก็คิดว่าหากเป็นกับดักจริง พ่อของเขาก็กำลังตกอยู่ในอันตราย เขาจึงต้องรีบไปช่วย ฟีบี้เลยบอกว่าพ่อของเธอเก็บปืนล่าสัตว์ไว้ในนี้ และโชคดีที่ในกระดาษคำทำนายมันมีรหัสห้องเก็บปืนไว้ด้วย โคก็ขึ้นมากับฟีบี้พร้อมกับหน้าไม้นะครับ และเขาก็ยิงจอนไปหนึ่งดอกแต่มันก็พลาดเป้า จอนเลยคว้าดาบบนกำแพงออกมา แต่เขาก็ดันเซอร์ซ่าตัดโดนเชือกที่ผูกเขากวางเอาไว้ทำให้มันร่วงลงมากระซวกจอนไปหวั่นคาที่ ในตอนนั้นเองเมลานี่ก็เดินเข้ามา เธอก็พยายามพูดให้พ่อเชื่อว่าโคเห็นภาพหลอน พ่อจึงไม่เชื่อเรื่องลัทธิที่โคพยายามบอก ฟีบี้ก็เขวี้ยงดาบใส่เมลานี่แต่เธอก็รับไว้ได้ จากนั้นโคก็รีบพาฟีบี้หนี พ่อก็วิ่งตามไปด้วย พ่อของเมลานี่ก็สั่งให้เธอกลับบ้านไปกับเขา แต่เมลานี่ก็ไม่ยอมนะครับ และตัดแขนพ่อทิ้งไปสองข้าง พร้อมกับกระซวกพ่อตัวเองไปหวันอีกหนึ่ง โคก็บอกให้ฟีบี้วิ่งหนีไปก่อน ส่วนตัวเขาจะอยู่เผชิญหน้ากับพ่อ โคก็คิดว่าพ่อจะยอมเชื่อเรื่องที่เขาพูด แต่พ่อก็กลับฉีดยาสลบใส่เขาและพาเขากลับบ้าน ทางด้านของฟีบี้ก็วิ่งมาจนเจอเมลานี่นะครับ เมลานี่ก็พยายามโน้มน้าวให้ฟีบี้มาร่วมลัทธิกับเธอ แต่ฟีบี้ก็ไม่สนใจทั้งคู่เลยเปิดฉากซัดกันแบบ Street Fighter ปล่อยพลังสู้กันอยู่สักพักฟีบี้ก็เสียท่าให้เมลานี่ และเธอก็ถูกมัดไว้กับเสาที่อ่าวโจรสลัด พ่อก็จอดรถชาร์จแบต แต่โคที่ฟื้นขึ้น เขาก็ตัดสินใจขับรถกลับไปช่วยฟีบี้ และโคก็มาถึงอ่าวโจรสลัด และเขาก็เสนอเลือดตัวเองเพื่อแลกกับการที่ปล่อยฟีบี้ไป แต่เมลานี่ก็บอกเธอจะไม่ปล่อยจนกว่าจะได้มอบสิ่งนี้ให้เธอคนนั้น โคก็ถามว่าเธอไหน ทันใดนั้นบีก็เดินขึ้นมาจากน้ำ และเรื่องที่พีคกว่านั้นก็คือบีเคยเป็นพี่เลี้ยงของฟีบี้เหมือนกันนะครับ และฟีบี้ก็คิดว่าเธอตายไปแล้วตอนที่ถูกรถชนพร้อมกัน แต่ตอนนั้นบีทำข้อตกลงกับปีศาจเพื่อรักษาชีวิตของฟีบี้เอาไว้ และตอนนี้ปีศาจก็มาทวงชีวิตคืน โคก็นั่งให้เมลานี่เจาะเลือดไปแต่โดยดี และทันใดนั้นซอนย่า แม็กซ์ เอลิสัน และจอห์นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เมลานี่ก็ผสมเลือดของโคกับบูมบูมเข้าด้วยกัน และเธอก็ส่งต่อให้ทุกคนดื่ม แต่สิ่งที่อยู่เหนือแผนของพวกเขาคือโคไม่ได้บริสุทธิ์อีกต่อไป เพราะเขาเพิ่งเยเย่กับฟีบี้ในโพรงกระต่ายเมื่อกี้ สิ่งนี้ทำให้พิธีทั้งหมดล้มเหลว และทุกคนที่ดื่มเลือดเข้าไปยกเว้นบีก็สลายหายไปในที่สุด และหนังก็เฉลยว่าแท้ที่จริงแล้วบีเป็นคนเอาบันนี่ไปให้ฟีบี้นะครับ และเธอเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เพื่อช่วยโคกับฟีบี้เอาไว้ เธอได้สัญญากับปีศาจว่าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยฟีบี้ให้รอดตาย บีบอกว่าถึงเวลาต้องจบเรื่องนี้แล้ว และเธอคือปีศาจตนสุดท้าย จากนั้นบีก็ยกเลือดขึ้นดื่ม และเธอก็แตะนิ้วบอกลากับโคแบบ อี ที ก่อนที่เธอจะสลายหายไปอีกคน สิ่งที่เหลือไว้ก็มีเพียงแค่ตำราปีศาจเท่านั้น พ่อก็เห็นว่าบีสลายไปต่อหน้าต่อตา เขาจึงเชื่อว่าลูกชายของเขาไม่ได้บ้า โคก็บอกกับพ่อว่ามีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกว่านั้นอีกนะ และเขาก็จูบฟีบี้โชว์พ่อซะเลย โคก็กลายเป็นความสำเร็จอันสูงสุดของหมอเดวิส จากหนุ่มเก้งก้างก็กลายเป็นหนุ่มหล่อมั่นใจในตัวเอง หมอเดวิสบอกนายได้ซ้ำแล้วใช่ไหมล่ะ และอาการของพี่แกก็ดูภูมิใจกับลูกศิษย์สุดๆ ในตอนจบ ตำราปีศาจที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่อ่าวโจรสลัด จู่ๆมันก็ถูกลมพัดเปิดขึ้นมาอีกครั้ง และ The Babysitter สอง Killer Queen ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Babysitter ภาค สอง ส่วนตัวแล้วผมชอบภาคหนึ่งมากกว่านะครับ แต่สิ่งที่ชอบในภาค สอง คือพัฒนาการของตัวละครนะ เมลานี่ก็บึ้มบั่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เสียดายที่บีโผล่มาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ